พี่น้องค่ะ กินกับตีนไก่ที่เราแกะเองนะคะพ่อแม่พี่น้อง เล็บมือนางที่เราแกะเองพ่อแม่พี่น้อง ติดอุป สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พากันมาต้มขาตีนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วพากันมา อันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องมาล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่เบกกิ้งโซดาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง จะพากันมาเฮ็ด เล็บมือนางเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ล้างน้ำออกค่ะ ล้างน้ำออกพ่อแม่พี่น้องเลย ตีนไก่นี่ต้มแล้ว30 นาทีแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยล้างให้มันเย็นแล้วก็มาอันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เปิดน้ำลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาแช่ เบกกิ้งโซดาด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเบกกิ้งโซดาด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องใส่เนี่ยค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ1ช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งช้อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันจะเฟือนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ แช่ไปเลย ตามด้วยน้ำแข็งนะคะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ6หรือ7ชั่วโมงแล้วเราค่อยมาแกะกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแช่ทิ้งไว้ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอให้มันตีนมันพองๆแล้วเราค่อยมาแกะเอากระดูกออกค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็แช่ตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางได้ประมาณ7หรือ8ชั่วโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องมาค่ะจะพาพ่อแม่พี่น้องมา แกะกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วิธีการแกะก็คือเฮาต้องเอามีดกรีดตรงนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องกรีดทุกเล็บเลยละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะกรีดทุกเล็บเลยค่ะ กรีดออกมาจังซี่ค่ะ กรีดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ ค่ะ กรีดเสร็จแล้วพ่อพี่น้องแหวกไปให้พ่อแม่พี่น้องค่ะแหวกจังซี่ค่ะ แหวกของเขาแหวกออกมาจังซี่ค่ะเอากระดูกออกค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องกระดูกเขา จังซี่เลยค่ะ แกะเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นจังซี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ งามบ่ นี่เอาแกะออกมาแล้วกระดูกก็จะบ่มี มันมีก็จะมีแต่เอ็นค่ะพ่อแม่พี่น้องมาที่นะ เคี่ยวกรุบกรับกรุบกรับเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตำพริกเรียบร้อยแล้ว จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตำเล็บมือนางค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกก็ใส่มะเขือเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าหมากเล่นค่ะ ตำให้น้ำมันออกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตำให้น้ำมันออกเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่ลงไปโลดจักสองบ่วงแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตามด้วยมะนาวสองเปียงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มะนาวค่ะ ชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง มักนัวๆก็ใส่ลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำปลาแดกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่สองบ่วงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ใส่สองช้อน อันนี้ก็ใส่อีกสองช้อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง คนละยี่ห้อนะคะ กินทั้งหมดสองยี่ห้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำปลาแดกค่ะ หรือว่าน้ำปลาร้าเฮาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เติมน้ำปลาลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยั่วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยั่วให้เข้ากันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็สิได้จังซี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ เรียบร้อย นำเล็บมือนางหรือว่าตีนไก่ลงไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ครกเล็กครกเล็กนะพี่น้อง คนแบบนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ คนให้เข้ากันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ถิ่มขนมจีนใส่ลงไปนำพ่อแม่พี่น้องค่ะ ครกเล็กครกเล็กค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยากแบบว่าแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ สีสันพ่อแม่พี่น้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกินกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสู่คู่สู่คนค่ะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศ มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั่วเล็บมือนางพ่อแม่พี่น้อง ตำซั่วแบบว่าเผ็ดๆเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กินกับตีนไก่ที่เราแกะเองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เล็บมือนางที่เราแกะเองพ่อแม่พี่น้อง ตีนอวบๆใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีแต่ตีนใหญ่ๆ ลุยกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยน้ำลายแตก กินกับแคบหมูนำพ่อแม่พี่น้อง เอาไอ้กรรไกรข่อยแบกไหนไปที่เนี่ย บ่ได้ถือกรรไกรมาซ้ำ เป็นหยัง เอาลอกเอา มาค่ะพี่น้อง ลุยเลยค่ะ หิวแล้ว กินกับผักน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขนมจีน เส้นพุ้นนะ ยาวขนาด ยาวอักลากอยู่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ เอา มาค่ะพ่อแม่น้องกินต่อค่ะเมื่อกี้เพิ่นละหมาดเด้อค่ะพ่อแม่ปิดคลิปก่อนค่ะพ่อแม่น้องค่ะย่านถูกลิขสิทธิ์เพิ่นค่ะพ่อแม่น้อง <laughs> บ้านติดกับไอ้มัสยิดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กับประมาณจาก 3-4 เมตรแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพิ่นละหมาดย่านถูกลิขสิทธิ์ก็เลยปิดคลิปไว้ก่อน แซ่บ เป็นข้าวปุ้น อู้หู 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 น้ำต่ำมันไปข้างในหมด อู้แซ่บ แซ่บมันเผ็ดพ่อพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้าพ่อพี่น้อง ฝนตกฟ้ามืด มื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะพ่อพี่น้อง กินตำบักหุ่งแล้วแล้วก็ไปสู่เฮือนมาเฮีย นะครับปุ่นฮะ ใส่เส้นข้าวปุ้น เผ็ด มืดเกิน
เผ็ด โพล่ะ คนแดง
เผ็ด เอาพี่น้องเผ็ด โอ้โหน้ำหูน้ำตาแตกหมดละ แคบหมู เผ็ดอ่ะ น้ำก็บ่มีให้ซด อิ่มหลาย เอาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เหลืออยู่สองตีน ค่อยเริ่มกิน บ่ไหวแล้วพ่อแม่พี่น้อง เผ็ด ทั้งอิ่มนำพ่อแม่พี่น้อง แต่ออกทางเก่า เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สาว NATTACHA_R พากินก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากช่อง YouTube NATTACHA_R พากินนำเด้อค่ะ และอีกแฟนเพจหนึ่ง แฟนเพจของ Facebook ของสาว NATTACHA_R พากิน เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าค่ะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนำเด้อค่ะ สาว NATTACHA_R พากินก็จะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า สาว NATTACHA_R พากินลาไปแล้ว ขอบคุณค่ะ